กากันมาลิกนักแสดงชาวอินเดียชื่อดังในวงการบอลิวูดเจ้าของบทบาทเจ้าชายสิทธัตถะในภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องศรีสิทธัตถะโคตมะถือฤกษ์เข้าพิธีอุปสมบทณพระอุโบสถวัดธาตุทองพระอารามหลวงระยะเวลาบวช 15 วัน มีพระราชวรญาณโสพลเจ้าอาวาสวัดธาตุทองเป็นพระอุปัชฌาย์ได้ฉายาทางธรรมว่าอโศโกผู้ไร้ซึ่งความโศก การตัดสินใจอุปสมบทที่ไทยครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้แก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยส่งผลให้วันนี้ที่วัดธาตุทองมีแฟนคลับชาวไทยที่ทราบข่าวเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคักแม้ว่าก่อนหน้านี้ไม่นานกากันมาลิกได้โพสต์ประกาศอุปสมบทที่ไทยผ่านทาง Facebook ส่วนตัวและเชิญคนสนิทเข้าร่วมงานตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เพื่อนสนิทของกากันมาลิกในไทยเล่าว่ากากันมาลิกมีความตั้งใจอยากบวชมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วหลังเขาตัดสินใจเปลี่ยนศาสนาจากฮินดูเป็นพุทธแต่ที่ผ่านมาติดช่วงสถานการณ์โควิดและการจัดตารางงานทำให้ช่วงเวลาลงตัวที่วันนี้ กากันมาลิกในสายตาของเขาเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นมากโดยจากการรับบทเจ้าชายสิทธัตถะในภาพยนตร์เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต หลังจากเพียงตั้งใจเรียนรู้ศึกษาธรรมให้เข้าถึงบทบาทการแสดงมาสู่การค้นพบว่าหลักธรรมที่เป็นเป้าหมายของชีวิตคือการนับถือศาสนาพุทธ การมาบวชเพื่อจะเรียนรู้กฎข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ในไทยที่ต้องการเรียนรู้ด้วยตนเองก่อนจะกลับไปสร้างแรงบันดาลใจหวังฟื้นฟูพุทธศาสนาในอินเดียอีกครั้ง